แล้วครับน็อกไหมน็อกไหม
สวัสดีค่ะ โปรดิว Prodealer นะคะ วันนี้นะคะ เราก็มีแขกพิเศษคนเดียวคนเดิมก็คือ
ละลิน
และคือวันนี้จะมาเล่นเกมนะคะ นั่นก็คือเกม UFC นั่นเองเป็นเกมต่อยมวยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครแพ้เนี่ย
นอกเกม
เฮ้ย ไม่ใช่ เราไม่ได้เป็นคนรุนแรงขนาดนั้น เราแบบมาทำโทษ
ใช่แล้ว
นี่คือมัชเมลโล่แล้วก็ dip sauce ของเรานะคะเป็นน้ำพริกเผา
ก็คือพริกเผา
ตาแม่ประนอม
วันนี้นะคะ คนภาคก็คือ
น้าบ
วู้
ี
ผมว่าแต่ละคนเนี่ยไม่ดูอะไรดูเลขพลังอย่างเดียวดูทรงแล้วดูเลขพลังเดียว
รู้ดี
รู้ได้ไงวะ สายตามันจับจ้องไปที่ตัวเลขใช่ไหม
ตัวนะหาตัวเลขเยอะไว้ก่อนเลย
หน้าเนอช่างแม่ง
คนนี้
ของดิวจะเป็น
ดาวิส ไม่รู้ชื่อ
และโลเซ่
ดาวิสกอตแฮ่
<laughs> กำลังจะพูดเลย
อันนั้นมันตาวิท ทราว โลเซ่แบ็คพิงดาวิสกอต
ครับทุกคน เรา
นี่
ดูมวยนะครับคู่เอกครับระหว่างโปรดิวนะครับผมแล้วก็ละลินละลินนะครับผม
วอร์มวอร์มวอร์ม
ก็มาเล่นนะครับทุกคนนะครับตอนนี้ก็เวลาตี 4 ตี 5ครับไม่หลับไม่นอนนะครับ
เด็ดเด็ด
โอเค ตี 4 ตี 5ไม่หลับไม่นอนนะครับผม
ใครแพ้นอกมวยเอ้ยไม่ใช่นอกมวย นอกเกม
มาครับผม ก็คือร่างกายก็เกิด
อยากโดนช้อนหน้าว่ะ
ดูของผู้หญิง
น่ากลัว
จะอายุ29 ปี
กูจะงงตัวปะเนี่ย
ทางด้านโรเซ่เอ็นเจสมา
เรนจิน
กันคือป้าแม่กันคือมาเบิ่งมวยกับมวยแบบนี้
เอ้ย
คู่เอกมาเป็นโก้เป็นกรรมการครับเป็นมวยคนบ้านดอนนะครับเป็นหัวโลนครับวินดีเซลครับผม
ไม่ได้เซล
มานะครับ
ไป ไปไปไป
มาครับอยู่ขึ้นไปนะ
อืม
ไม่ใช่
ว่าคนดูแลอยู่
มาแล้วครับ ฝ่ายสีน้ำเงินพร้อมเป็นละลินละลินนะครับผม
เฮ้ยไปไปจ้วงหน้าจ้วงหน้า
ละลินบิด ละลินตัวมากเอามาเป็นเชิงครับผม ไม่ดี
ไอ้ดิวไอ้มึง
อยู่เป็นโอภาโอภาครับผม เดี๋ยวสัก
อะ ตายกูจะตายตั้งแต่แรกไม่ได้นะ
เดี๋ยว เบียดกันมาเอาอยู่ครับตัดมาแล้วครับตรงนี้ครับ
ไปเติมพลังก่อนไปเติมพลังกันดีกว่า
เหมือนมากโอ้ยไม่พอ
ทำไมทำไม ทำไม
เตะขาเตะขาเตะขาเตะ
มัวปุ่มมาก ไปเติมพลังไปเติมพลัง ไม่เติมไม่เติมไม่เติมแล้วไม่เติมแล้วไม่เติมแล้ว ตีตีไอ้
รู้
โอ้โห
ลุกยังไงวะ
ตกไม่ย่อย ไม่ย่อยเลยครับผมได้แค่นี้เลย
อืม
เอาไปเติมพลังก่อน
หนูเป็นไงวะ
เอายัง
นะคะ
มาแล้วครับแดงครับแดงครับแดงครับแรกมา
นี่นี่ไปเอาสู้ดิวะสู้ดิวะ
ถีบ ถีบหน้าครับถีบรอบหน้าถีบรอบหน้าตี
ปัก
อี
ปัก
อี โอ้ย
เอ้ย
ถีบคอลินครับโอ้ยคอหมัดครับลินตอนนี้เมาหมัดแล้ว ผมโดนหมัดสวนคืนครับ โดนดีครับเริ่มเดินเดี๋ยวสองคืนโอ้โหโดนครับโอ้แดงแล้วแดงแล้วโอ้โหแดง แอคหน้าถีบรอบหน้าถีบถีบโอ้โหเตะก้านคอเตะก้านคอ
นี่แต่ โอ้ยเลือดเลือดเลือด
เลือดมา
ผมดาวไหล
เลือดมาลิน
เนี่ยนอกเกมเฉย
โอ้ อี
เนี่ยแหกปากอ่ะ
อีอี
อุ้ยเลือดกระจุยมาก
โอ้โปรดิวแตกแล้วโปรดิวโดนแตกแล้วโดนดักเข้าไปให้ก้านคอดิวโปรดิวถีบรอบหน้าแรกหมัดแล้วถีบถีบโอ้โหไม่ใช้หมัดเลยครับใช้
อืม อืม
ปัก
ขาอย่างเดียวครับ
อืม อืม
โอ้โห
อืม
เออ เออ
ตลกอ่ะ
จมูก
เสียงหายอ่ะ
ยังไงเอาลงถีบรอบหน้าถีบถีบโอ้โหต่อยแล้วมาเป็นแก้เป็นมากครับคู่นี้โอ้โหถือว่าเป็นคู่เอกจริงๆครับผม
เป็ด
โอ้โห
โอ๊ยกูจะตาย
ตีก้านคอ
เอ้ย
เตะคอโอ้โห
โอ้ย
แดงครับยกไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่ครับผม เอาแรกแลกกัน
แรกหมัน เลือดเหนียวหมดแล้ว
โอ้โหแลกกันก่อนครับแลกกันครับแลกกันถีบถีบถีบเตะเตะโอ้โหหมัดก็แตกแล้วครับ
โอ้โห
โอ้ยสภาพ
เลือดสาด
ผมทำให้คะแนน
โอ้โห
แตกมาก
ยังไม่แตกแล้วครับ
อืม
คิ้ว ยกที่สอง
มา
สาหัสแล้วครับตอนนี้ โอ้โห ตัวแตกแล้ว ตัวแดงมีทางเดินเข้าครับ
กรรมการก็มั่วเหมือนกันนะคะเนี่ย
โอ้โหแลกหมัดกันถีบรอบหน้าถีบไปแล้วขวาโอ้ยครับ ถีบ
ดูสังเกตจากมือคือมั่วมาก
โอ้โหเอาละ รู้สึกว่าตอนนี้เล่นเกมนี้จบอีกจอยน่าจะพังเลย
อ๋อ
ถีบรอบหน้าโอ้โหถีบเมาถีบแล้วเอาละครับ
เอา
ลินถีบยังไม่เส้นยึดครับผม ถีบสวนคืนครับ โปรดิวเดินเข้าหาโปรดิวเอาไงละลินถีบละลินถีบละลินถีบรอบหน้าทีละลินต่อยซัดซ้ายไปโอ้โห
ปัก ปัก ปักปักปัก
ถีบรอบหน้าละลินถีบละลินต่อยถีบโอ้โหใช้ได้ขาครับโอ้โหขาโอ้โห
เอากรรมการหาย
โปรดิวไม่ยอมโปรดิวถีบคืนซัดหมัดซ้ายครับเต็มโอ้โห
โอ้ยกูว่า
โอ้โหก้านคอเอาถีบชอบหน้าโอ้โหเมาแล้วเอาแล้วเอาเอาไปลินล็อกนะ
นี่
โอ้โห
กูแดงจังไว้สัส กูเป็นคนไม่มีเลือดปะเนี่ย
การครับลินถีบรอบหน้าครับผมแล้วถีบอย่างเดียวครับลิน ถีบโปรดิวถีบคืนโอ้ยลินถีบ
เฮ้ย
ลินโอ้โห ลินลินลินซัดหมัดซ้าย โอ้โหต่อยลงดีมากครับ เปิดมา
นี่
มาโปรดิวครับโปรดิวไม่สนเกมโปรดิวเกี่ยวเข้าโปรดิวเริ่มแล้วนะครับโอ้โหโดนต้นคอทีนึงโอ้โห
เลือดเยอะจังวะ
ถ้ายังมีบวกยืนบวกได้ก็สุดต่อไปแล้วโอ้โห
โดน มัชเมลโล่ มันเมโลจิ้มอะไรนะ
ครับผม
ดิค่ะ
มันเมโลจิ้มอะไรนะ
ไม่เชื่อครับ
น่าจะเข้ากันอยู่นะ
เป็นตาแซ่บ
ครับผมจบด้วยที่ยก 2นะครับผม
ดูหน้าแบบ ดูเสียงดูเสียง
ฝ่ายชนะก็คือลลินนะครับผมผู้ชนะ
ดูหน้าแม่ง
และฝ่ายแพ้ก็คือโปรดิวนะครับโปรดิวแพ้
ไอ้ขี้แพ้ วันนี้ไม่ใช่วันของน้อง
เย้
มาถึงช่วงของการลงโทษแล้วนะคะ ก็คือเรานั้น แพ้นะคะ <laughs> ใครแพ้นะกู
เออมึงไง
แพ้ นะคะ ก็จะต้องกินมัชเมลโล่นะคะ กับ dip แสนอร่อยนะคะนั่นก็คือ
ก็คือ
ถึงตาแม่ประนอมไม่น่าจะแย่หรอกนะคะ
น่าสงสารอ่ะ อืม
ว้า ค่อยเช็ดก็ได้ ก็3 ชิ้น
3 ชิ้นให้หมด
3ชิ้นก็3ชิ้น มา ดิฟเลย
ขอแบบปัวปัวขอแบบเยอะ
นี่
จิ้มไปเยอะครับค่อยๆเป็นคำ
โอ้ย
ไหนดูให้กล้องดูกัน
นี่ค่ะ
นี่เหมือนแบบช็อกโกแลตนะ
โอ้โห
คิดว่าเป็นช็อกโกแลต
ๆสมมุติว่าช็อกโกแลต
นูเทลล่า
<sighs> อืม you are
เป็นไงครับรีวิวหน่อย
อ๋อ
แปลกๆนะคะ
นี่หิวทีนี้หิวอยากกินด้วยจิ้มจิ้มไหมล่ะจิ้ม
เราไหม มันก็รสชาติก็แบบ
ฉันไม่แพ้
มันแปลกๆเนาะ แต่มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่มันก็แบบเป็นอะไรที่มันไม่ได้เข้ากันนะ แบบ
มาต่อกันที่ชิ้นที่สอง
นะคะ
สู้ๆ
อร่อยมันคือช็อกโกแลต
อร่อย อะไรนะมัชเมลโล่จิ้มกับพริกเผาก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ก็ ให้มันจบๆไป
สงสาร
ขอน้ำหน่อย
ดูจากสีหน้าก็รู้ว่าอร่อยนะคะ
กูจะอ้วก
เฮ้ยทำไมไม่พูดอะเฮ้ย รีวิวหน่อยดิเฮ้ย
จะอ้วกเนี่ย จบไปแล้วนะคะกับการลงโทษนี้ ก็กินไปแล้วตาม3ชิ้นนะคะ ที่บอกไว้ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ
มึงเป็นอะไรอะมึงเป็นอะไร
แดน ในใจมีแต่ดนตรี อ่ะ ก็ไปแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปต่อไปบาย
บาย